มีสมาธิกับเกมนะครับ นั่นคือที่มาของชัยชนะวันนี้นะครับนะต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ จริงๆแล้วเราค่อนข้างไม่ไม่ได้กดดันนักเตะนะครับเพราะว่าเราต้องการเดินทีละก้าววันนี้เราไม่คิดว่าเราจะชนะสามลูกนะครับซึ่งเป็นชัยชนะที่สวยงามฉะนั้นแมตช์หน้าเนี่ยยังไต้หวันเรายังให้ความสำคัญอยู่แล้วก็ เกมสุดท้ายก็กับอิรักนะครับ จริงๆแล้วนะครับทุกคนก็ work hard นะครับทำงานหนักนะครับ นะแล้วก็ ทุกคนถือว่าเป็น best player ด้วยกันนะครับเวลาเราชนะชนะด้วยกันแพ้แพ้ด้วยกันนะครับขอบคุณนะครับ แฟนบอล Blue สิบสามนะครับวันนี้ lucky number นะเบอร์สิบสามนะที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยนะครับ
ตูสวยงามเลย
ก็ก็ก็ดีใจครับที่ที่ยิงประตูได้ แล้วก็ปลดล็อกให้ตัวเองด้วยครับ ก็แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยที่ช่วยกันทำจนคว้าสามแต้ม กลับไปเมืองไทยได้ครับ ก็โอกาสมันก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปแล้วก็มั่นใจครับ แต่ก็ เราก็ไม่ไม่ประมาทแล้วก็ต้องทำงานหนักกันต่อไปครับ
ก็ผมยังไม่พอใจฟอร์มตัวเองครับ วันนี้จ่ายบอลเสีย มากกว่าวันอื่นหลายลูกครับ ก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ ในแมตช์ต่อไปครับ
ตอนนี้อุ้มคิดว่าเอ่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็โอกาสของทีมชาติไทยเนี่ยมีมากขึ้นไหมคะ
ก็มีมากขึ้นในการเข้ารอบ สิบสอง ทีม ก็อย่างที่พี่โก้หวังไว้ก็คือเข้าไปเล่น สิบสอง ทีมในเอเชียให้ได้ครับ
ครับก็ขอบคุณพี่โก้ครับสตาฟแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ ช่วยเอาสามแต้มกลับบ้านให้คนไทยมีความสุขครับ
โอเค